Look at those palm trees dance.
สวัสดีครับ คืนนี้ก็มาดึกเช่นเคยนะครับ เที่ยงคืน เที่ยงคืนตรงนะครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ ไลฟ์นะครับ Bitcoin เป็นยังไงบ้าง ทำไม สองสามวันที่ผ่านมามัน มันย่อนะครับ มันลงมา แล้วทีนี้มันจะขึ้นจริงหรือเปล่า อืม ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอ่อ ที่มันย่อประมาณวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันก็ไม่มีอะไรนะ นะครับ ก็คือเมาเข้าเทรด เห็นไหมครับ เมาเข้าเทรดปั๊บเนี่ย มันก็เป็นหน้าที่ผมที่สลับกินนะครับ สับกินนะ เห็นไหมเขาออกข่าวกินทั้งขึ้นทั้งลองเลยนะครับ ลงมาตรงนี้ปุ๊บไม่มีอะไร ไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับ ยัง ยังผมไม่ได้เอาลงนะครับ ผมเนี่ยมันมีสัญญาณ buy เนี่ยนะครับ ตัวของ Ribbon วี สี่ เนี่ย มันมีสัญญาณ buy อยู่ เทรน เอ่อ เทรนเนี่ยเป็นขาขึ้นในระดับหนึ่ง อ่ะ ต้องพูดแบบนี้ว่าเป็นขาขึ้นใน ในระดับหนึ่งดีกว่า คือผมจะมีวิธีดูของผมอยู่อะว่าแบบ เฮ้ย มันเป็นขึ้นเขียวตรงเนี้ย มันขึ้นจริงๆแล้วหรือยังอะไรแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งสำหรับตรงนี้เนี่ยนะครับ อาจ มันอาจจะมีการย่อ อ่า พักตัวตรงนี้หน่อยก็ได้นะครับ หรือแม้ว่ามันจะขึ้นไปเลยเนี่ยนะครับ ลงมาแค่เนี้ย ลงมา support เส้นแนวรับตรงเนี้ยตึ๊กขึ้นไป แล้วก็ย่อข้างบนแบบเนี้ย อันนี้ก็มีโอกาสที่จะที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมยังไม่เห็นรอบ ยังไม่เห็นรอบของเขา แต่ว่าทรงก็มาดีแล้วนะครับ ทรงเริ่มมาดีแล้วนะครับสำหรับตัวของของ บี ซี นะครับ ซึ่งการลงรอบเนี้ยมันมันไม่ได้แบบว่า เอ้ยฉันจะลงแล้วลงแล้วกลับเทรนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ อ่ามันเข้าเงื่อนไขแค่เทรนในเรื่องของค่า ribbon หรือว่าค่าเฉลี่ย หรือว่าค่า ribbon ต่างๆ เท่านั้นนะครับ ซึ่งการขึ้นตามทฤษฎีของดาวเนี่ยนะครับจริงๆแล้วตอนนี้ยังนะครับยังยังยังไม่ใช่เทรนขาขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมันมาดีละ สัญญาณมาดีละนะครับ เทรนมันอ่อนแรงแล้วในเรื่องของเทรนขาลงนะครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะที่ผมได้วิเคราะห์มาก่อนหน้านี้ขอแค่แบบไม่หลุดเนี่ย ข้างล่างเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสขึ้นต่อไปเป็นแสนเลยนะครับ แต่ตอนนี้คือผมยังไม่อยากพูดว่าอ่ามันมีโอกาสสูงที่จะไปเป็นแสนนะครับ ถ้ามันทำหัวได้เมื่อไหร่นะครับ รอตอนนี้ผมรอทำหัวอ่ะคือรอรอยืนยันอ่ะนะครับทำฐานรอบอ่าขึ้นในภาพใหญ่นะครับใน time frame day แบบนี้ ตอนนี้คือมันยังไม่มี ดังนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ยังพักตัวอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็ค่อยขึ้นจริงได้นะครับ หรือว่าอาจจะขึ้นไปทำข้างบนก็ได้ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็ต้องรอดูกันกันกันต่อไปนะครับ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้มันเรียกว่าอะไร มันไม่ได้น่ากลัวเหมือน เหมือนรอบที่ผ่านๆมานะครับ ไม่ได้น่ากลัวเหมือนรอบที่ผ่านๆมานะครับ ซึ่งดูหลายๆอย่าง ผมเห็นหลายๆคนเขาพูดกันเนี่ยนะครับ ตรงนี้กลัวกันกลัวเฉยเลยนะครับ แต่ตรงคริสต์มาสอะไรพวกนี้แบบเติมกาวกันอะไรก็ไม่รู้ มีแต่จะขึ้น มีแต่จะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอมาถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยก็แบบกลัวกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะผมยังยืนยันคำเดิมตามที่วิดีโอกันก่อนหน้า ตั้งแต่ตอนมันลงมาใหม่ๆแล้ว ตั้งแต่ตัวแท่งเนี้ย ผมบอกว่าต้องเปลี่ยนคำพูดได้แล้วนะครับ เปลี่ยนคำพูดได้แล้วว่าเทรนด์มันจะอ่อนแรงแล้วหรือยังนะครับ แล้วก็ตอนนี้เทรนขาลงมันอ่อนแรงเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ทำฐานขึ้นอ่ะตอนเนี้ย ตัวของของ บี ซี นะครับ ถ้าทำฐานขึ้นได้นะ ระเบิดระเบ้อเลยนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นแบบแรงมากนะครับ แรงมาก โอเค จบนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ขอให้คนโชคดีในการทำกำไรนะครับ ก็คือมุมมองมันมันยังกราฟมันยังแบบวิ่งอยู่แค่เนี้ย มันยังไม่มีอะไรให้ดู <laughs> มันยังไม่มีอะไรให้ดูมากมากมากกว่านี้นะครับ ก็ตั้งแต่ประมาณปลายเดือนที่แล้วนะครับ จนมาถึงตอนเนี้ยกลางเดือนแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ยังพูดเหมือนเดิมอ่ะ ผมก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าอ่าเทรนเนี่ยมันมีโอกาสอ่อนแรง แล้วก็รอทำฐานทำหัวขึ้นต่อ นะครับ ซึ่งการทำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทำวันสองวันเสร็จ สัปดาห์เดียวเสร็จนี้ไม่ไม่ใช่นะครับ มันต้องใช้เวลานะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะงงว่าทำไมผมพูดแต่สิ่งเดิมๆสิ่งเดิมๆก็มันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับ มันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่า ประมาณนี้นะนะครับ ก็ขอให้คุณโชคดีในการทำกำไรนะครับ เทรดอย่าง มีสตินะครับ อย่าเอาความโลภนำนะครับ อย่าเอาความโลภนำนะครับ แล้วการเทรดของเราจะดีขึ้นนะครับ ก็ขอให้คุณโชคดีการทำกำไรครับ สวัสดีครับ อาหารติโก บ๊ายบายครับ